สามัญญพระสูตรผูกที่3ตีฆนิกาย นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไว้แก่ปงการลางผู้คำจำเฮินตานไปการตามแก่ต้านวันไหวอันวางหาบาปบทใดแก่ปงกาลา ผู้ฆ่าสารแก่ปงการลางผู้คำจำเฮินตานไปฆ่าสัตว์อันว่าบาปกองหาบทใดแก่ปงการลางผู้ลังเข้าของแห่งตาน แก่ปุงการลาผู้คำจำเฮินตานไปลักเอาอันว่าบาปกองหาบทใดแก่ผู้ไปตัดจอง บองหูลังแก่ปุงการลาผู้ลักเอายังเข้าของต้านอันบอกเฮืออันว่าบาปกองหาบทใด แก่ผู้ไปโคบบ้านโคบเมืองต้านแก่ปงการลาผู้ลังต้านโคบต้านอันว่าบาปกองหาบทใดแก่ปงการลาผู้ไปการตามจู้สู่เมียตาน ก็บอกเมแก่ผู้ไล่แลคูลามปานติยังกันตานาเจปินสเกนาเย อิเมสัมปันทวิยามปันเนเอกมังคา มาคามังเอกมังปูจังกะไลยานันทิตาโตนิตานังนาทิปาปัสสา อากามโมพมหาราชาดุกลามหาราชอาเปจามภาการเนื่องอันว่าปงกาละพงใดคาสะเถือจีนของไว้เต้ามนตนแผ่นดิน ขึ้นไปถึงลงมาเป็นจาขอดเป็นที่สุดอันว่าบาปบอดได้แก่เหตุอันคาสัตอันว่าเฮลัก เฮือหูจักพาลาเวบากแก่บาปอันนั้นก็บอกมีแลตังเคนันเจปิโกยันติลังกันสยานันโต ขากะลันโตจิดาโตปัจจโตนาทิตาโตนิตานังปะปังนาทิปาปัสสะอากามโห ง ดูกะลามหาราชาภาการหนึ่งเล่าอันว่าปุกกะละผู้ใดฆ่าสัตว์โดยตนขับจำเฮอต้านผู้อื่นเฮอฆ่าและตา นาตีนมือตาน โดยตนแลคำจำต้านผู้อื่นเฮอตาตีนและ มือต้านและเผาบ้านเมืองโดยตนขับจำเฮอต้านเผาแต่ตีนสา ฝั่งสามนกำเหนือถึงฝั่งสามนกำตั้งแต่ฝั่งสามนกำวันออกถึงวันตกดังอันอันว่าบาปก็หาบทได้แก่เหตุอันฆ่าสัตว์นั้นสังอันแล อันว่าจังเอิมพลาเวบางแก่บาปอันนั้นก็บ่มีแลอุตาลันเจปิกะไสยะตะตันโตปาเปโต ยะจันโตเปโตนัตถิตาโตนิตานังปุญญาติยาอุญาสักกโม ดูกาลามหาราชาภาการหนึ่งเล่าอันว่าปงกันละผู้ใดเฮอต้านโดยตนขับจำยังต้านผู้อื่นเฮอตานและปูจาง โดยตนยังต้านผู้อื่นเออปูจาแก่ฝั่งสามนกำเหนือถึงฝั่งกำใต้แต่ฝั่งสามนกำวันออกถึงฝั่งสามนกำวันตกอันว่าบุญก็หาบ่ได้เหตุอันเฮอตาน และปูจากองหาบทได้ด้วยเฮอตานและรักษาศีลแลกว่าสันจังอันนั้นสังอันอันว่าจังมาเฮอภาละเวบากแห่งบุญ อันก็ตามก็บ่มีและเอตังโขเมพันเตโปลานังกันสาโปสันติติกังสามัญญาภาลังปุโลอากิริยา ปญากาสีพันเตคาแดสัมปัญโยภามปุณธเจ้าอันว่าโปกาลานากันสาปะอันคาหากถามยังส่วนสัมมัญญาภาลา ก็มากล่าวยังอากิริยาวาตะอันหาบาปหาบุญก็บทใดดังนี้แล ไสยาถาปิพันเตอาทังปุโล หาลามุจากาลายาคาแดสัมปัญโยภามปุณธเจ้าอันว่าผู้กาลาผู้หนึ่งอันถามว่าไม้ม่วงตนนั้นตนเป็นดังเลือง ดอกเป็นดังเลอใบเป็นดังเลอหน่วยเป็นดังเลอจาว่าอันป้อยกล่าวแกว่าไม้อาโคนไม้ขอนสำลองว่าตนดังนี้ใบดังนี้หน่วยดังนี้ว่าอันอุปมาสันได โปลานังกันสาปะอันคาหากถามยังสามัญญาภาละป่วยมากล่าวอันกิริยาวาดดังนี้ก็อุปมาดังอันแลตันสะไม่หังพันเต เอตาโหสิข้าแด่สัมปัญโยพระพุทธเจ้าอันว่ากรรมปริเวตังก็เกิดมีแก่ข้าผู้นั้นนาวากะทัง หินามะมะหิโสสะมานังวาพามะนังวาวิจิเตวาสตัง ปัสสะเตตาปังไมยาดังนี้อันว่าเท้าอาขียาอันหันมาเป็นดังเหล่านี้ดังเลือง จากเบียดเบียนยังเจ้าเจ้าสมณพราหมณ์อันอยู่ในบ้านเมืองแห่งตนจังยินดีอันเจ้าว่าอันหันแลงข้าแด่พระพุทธเจ้าส่วนว่าข้าผู้นั้นก็บ่ยินดีซึ่งอันกำโปลนากันสาปะกล่าวนั้นก็บอกกล่าวตอบเต้ามีใจบ่ยินดี ข้าก็บ่เบ่งออกยังกรรมอันบ่ยินดีข้าก็บ่ถือเอายังกรรมอันด้านโดยกรรมว่าเป็นแก่นเป็นสารข้าผู้นั้นอาเนกุเจโต มองว่าอาทาเปโตบ่ตั้งไว้ในใจโดยสติอันเป็นแก่นเป็นสารและข้าผู้นั้นลุกจากอาสนะแล้วก็หนี และอันว่าพญาอาสาตสันทุกล่าวยังกรรมดังนี้เป็นแก่นเป็นสารเป็นปรมัตถธรรม อันตนเข้าไปถามปัญหาซึ่งโปลนางกันสาปะแด่พระพุทธเจ้าดังนี้แล ที่นี้จังกล่าวอันตนเข้าไปถามปัญหาซึ่งมัคคีโกสาละเล่าเปิงกล่าวว่าเอกา มิกาหังพันเตสะมายังเยนาปังคีโกสาโลเตนุปะสังกาเมคาแด่พระพุทธเจ้าส่วนว่ามัคคีโกสาละอยู่ในที่ใด ข้าก็เข้าไปในที่นั้นและการเข้าไปแล้วก็จอมเจื้อนยินดีกำโดยเมื่อขี้โกสาลาแล้วก็กาถาเฮกาถากำจาอันลานึกถึงเมื่อไปลน ก็นั่งอยู่ในที่ควรแก่ตนข้าแด่พระพุทธเจ้าอันว่าข้าก็นั่งอยู่ที่ควรแล้วก็กล่าวยังกรรมอันนี้ซึ่งมัคคีโกสาละวายตานุโคอิมานิโกสาลา พุทโธสิปายตนานิสยาติทังดังนี้เป็นต้นแลอัฏฐะแห่งบาลีตังมวล เพิ่งรู้อันทางคาถาดังกล่าวแล้วแต่ไปหลังนั่นแลที่นี่เล่าเพิ่งรู้โดยสังเขปในอันยออันแคบดังนี้เตียง โกสาลาดูลาโกสาละเราจังถามต้านและอันว่าคนตั้งหลายฝูงใดได้เรียนเอาศาสตราศีลเลี้ยงชีวิตดังอันพาโลภซึ่งศาสตราศีล อันมากและเลี้ยงเจเวนและอันว่าคนตั้งหลายฝูงนั้นคือว่าเสนาจ้างก็เลียนส่วนตราศีจ้างตั้งมวลแม่นว่าเสนามาตั้งมวล ก็เลียนส่วนตราศีมาตั้งมวลเสนารถตั้งมวลก็เลียนเอาส่วนตราศีรถตั้งมวลอันว่าโยธาตั้งหลายฝูงใดเมื่อใครเรียนสวนตราศียิงธนูเป็นต้นฝูงมักถือดาบกำลาเป็นตีสุดอันว่าคนตั้งหลายฝูงมักจ้างข้าวว่าหนุ่มเป็นต้น ฝูงมักจ้างเขียนและจ้างแต้มเป็นตีสุดอันว่าคนตั้งหลายฝูงนั้นก็สำแดงสวนตราศีฝูงนั้นคือบังเกิดเข้าของมากนักแล้ว ก็เลี้ยงเจเวตอันเป็นพระลาสวัตราศีลเป็นปัจจุบันหันต่อนาและอันว่าคนตั้งหลายฝูงนั้นกันตำยังเป็นสุขแก่ตนแล้วก็กระตำยังอันเป็นสุขแก่พ่อและแม่ลูกและเมียยังกันตำอันเป็นสุขกำโดยมิตรสหายแรงอามาตตั้งหลายกระตำยังเหืออิ่มเต็มอันประกอบไปโดยธามาปลา แก่มิตรสหายตั้งหลายแห่งตนโดยสันตราสินอันนั้นอันว่าคนตั้งหลายฝูงนั้นก็ได้ตั้งไว้ยังตานแก่เจ้าสมณพราหมณ์แล ตานอันนั้นเป็นหนทางไปบนในเทวโลกเหตุภาวะแห่งตานอันนั้นคือบังเกิดภาระวิบากไปบนและตานอันนั้นควรคือบังเกิดสุขาวิบากเกิดตัสธรรมทั้งหลายสิบประการเป็นต้นวาโลปาตัสสะกันทะรัสสะโพธพาอาวากะสุขายัสสะอาธิปตยธรรมสิบประการฝูงนาย เทวโลกและสังกานุโคโกสาละเอวเมวติเถนะธัมเมนะสันติทิขังสามาญะภรัง ปัญญาเปตุงอโภโกสาโลดุกัลลาโกสาลาอันว่าคนตั้งหลายแค่เลี้ยงเจเวตโดยประการสันใดอันว่าคนตั้งหลายฝูงนั้น ก็เลี้ยงเจเวตโดยสวัตตลาสินอันนั้นโดยภาการดังอันแลอันว่าคนตั้งหลายฝูงนั้นเจ้าโกสาละยังอาจตัดไว้สามัญญาภละว่าเกิดยังอาจริยา ภาละโดยตนอันเป็นสันติทิภาละอันเป็นปัจจุบันหันต่อหน้าในอันตาภาวะอันนี้บจาขอเจ้าโกโกสลา จุงเทศนาแก่ข้าแด่เตอว่าอันหันแล ข้าแด่พระพุทธเจ้าในเมื่อกรรมอันข้าถามปัญหาดังนี้อันข้าหากกล่าวดังอัน ข้ากล่าวดังอันมัคคีโกสาละก็กล่าวยังกำนั้นว่านัตถิมหาราชาเหตุนัตถิปัจจโยสันตานังสังกิเลสายา อาเหตุอาปัจจยาสัตตานังสังกิเลสตินัตเถเหตุนัตถิปัจจโยสัตตานังวิสุทธิยาอาเหตุอปัจจยา สัตตวิสันติมหาราชาเหตุอันว่าเหตุนาทีก็บ่มีปัจจโยอันว่า ปัจจัยนาทีก็บ่มีสังเกลยาเพื่อคือหม่นหมองสันตานังยังสันตั้งหลายอาเหตุหาเหตุบ่ได้อาปัจจโยหาปัจจัยบ่ได้ อาลิเกสันติก็หากมนหมองแลมักว่าสันตั้งหลายเกิดมามีรูปผังลายเป็นตัวเกิดในเหตุอากุศลบ่มีและเกิดมาพังลายเป็นตัวก็หากเกิดมาพังลาย เป็นทุกข์เอาและนาทิเหตุนาทิปัจจยาสันตานังเวสุทธิยาอาเหตุอาปัจจยาวิสุจานาติเหตุอันว่าเหตุนาทิก็บ่มี ปัจจโยอันว่าปัจจัยนาทีก็บ่มีวิสุทธิยาเพื่อ บริสุทธิ์สันตานังแก่สันตั้งหลายสันตาอันว่าสันตั้งหลายอาเหตุอาเหตุบ่ได้วิจาจติก็หากบริสุทธิ์แล เมื่อว่าสันตั้งหลายฝูงมีรูปมีสุขจังเกิดแต่กุศลเหตุบ่มีหากเกิดมามีรูปอันงามและนาทิอัตตากาเลนาทิปลกา อันว่าสันตั้งหลายได้เกิดมาเป็นอินเป็นสาวกะเป็นสัมปัญญูและด้วยกรรมอันตนหากได้การทำบุญพัฒนาอันใด อันว่าได้เป็นอินเป็นพรหมอันหาบทใดในกรรมอันตนหากได้กระทำบุญพัฒนานั่นแล นาทิปาเลสังกาโลนาทิกาลนาทิเวเลยะนาทิปุริยตโมนาทิปุริสาปลานโม นาทิอันว่าสันตั้งหลายถึงสัมปติตั้งหลายด้วยกรรมอันผู้ใจหักกะตำได้ดังอันอันว่าสัมปติอันนั้นก็หาบ่ได้ บ่ได้ในกรรมผู้ใจและแก่กาละและอันว่ากำลังก็บ่มีแก่ผู้ใจอันว่ากำลังเปลี่ยนก็บ่มีแก่ผู้ใจและอันว่าบททั้งหลายหาบทนี้เป็นวัจนา กรรมอันใดอันกล่าวแก่เราแห่งมัคคิโกสาละและสัมเปสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นต้นว่างัวและลาสัมเปปานาอันว่าสัตว์ทั้งหลาย ฝูงเมเอ็นเทอันหนึ่งสัมเปภูตาอันว่าสัตว์ฝูงอันเกิดในอันดะคือว่าเป็นไข่สัมเปจีวาอันว่าชีวิตตั้งมวลเป็นต้นและข้าวสาลีข้าวแดงข้าวเหลืองเป็นต้นมัคคิโกสาลา ทิฏฐิผู้นั้นใส่ใจว่ามีชีวิตโดยสภาวะอันรู้งอกแห่งเขาตั้งหลายฝูงนั้นก็กล่าวว่าสัมเปจีวาและอันว่าอำนาจกำลังเปลี่ยน ก็มีแก่สัตว์มีชีวิตตั้งหลายฝูงนั้นและสังกาติภาวะอันว่าปารินาตาอันว่าไปโดยสภาวะ มนุสสจาสันตาจาตปานาจาตภูตาจีวาจาตอันว่าไปโดยสภาวะอันไปเกิดในจาติอันนี้นิยาวาเป็นอันเตี้ยงแลง มากว่าลางเกิดมาเป็นอันใดได้เกิดเป็นอันนั้นและสัมเปสันตาอันว่าสัตว์ตั้งหลายอันใดเสวยยังสุขในจาติจาติตั้งหลายหกอันคือว่า จุตาโคปานิมานิมาเน ปามุขาสันตาสหัสสานิเลสาสตานิโขปนาภการหนึ่งลาว อันว่าวงศาตั้งหลายฝูงอันประเสริฐได้แสนหกงาปาน600ก็มี และปาเจวะกัมเมนาสตานิอันว่ากรรมตั้งหลายได้400คือว่ากรรมอันเกิดแต่จังคุโสตา ข้านาจิวหากายะอันกรรมตังสามคือว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันว่ากรรมเกิงเรื่องคือว่ามโนกรรมและทิฏฐิปาริปตา อันว่าปฏิบัติมี62คือว่าอันตรกรรม62แต่และอันว่าอนันตรกรรมมี65โกสลานิ บ่รู้เสียงอันว่าโกสลกาวานาเดทิอนันตละกรรมมี62ว่าอันก็ถูกแลโกสละเต้าทะลิว่าอันว่าจาติตั้งหลายหกจาติคือว่ากันหาจาติมีจาติอันดำนี้ละจาติอันเขวโลอิตังจาติแดงลาหิตาสิจาติเหลือง